อุ้ย แน่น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 บอกแล้วว่าปลานี่ว่า ปลานี่ว่า ได้อีกหนึ่งแต้ม <laughs> เป็นยักษ์ยางแก้คันจิ๋วนะครับเนี่ยครับ อีกหนึ่งตัวครับผมตีแล้วรอบข้างขนาดน้ำน้อยๆไม่ต้องหาน้ำเยอะนะน้ำน้อยๆก็มีตัวขายไล่ง่ายด้วย สังเกตที่มันขึ้นน้ำหรือเปล่านั่นเองครับผม <laughs> ง่ายๆครับช่วงนี้เทศกาลปลานาตกปลานานี่สนุกมากครับถ้าเกิดมีหมายที่ดีๆนะครับเลือกหมายที่มันติดกับนี่ก็ได้ท้องร่องก็ได้ปลามันจะขึ้นหาแนวน้ำตื้นนะครับแนวในนาน้ำมันตื้นอยู่แล้วน้ำมัน หานาน้ำที่เพิ่งเข้าด้วยนะครับเข้าใหม่ๆเงี้ย มีร่องมีมันบางทีน้ำแบบแทบไม่ติดอะไรเลยก็มีป่านะ แปลก หมายสวยๆไม่ค่อยมีมีแต่หมายเงี้ย สุดยอดครับผม